โอ้ย คักคือแน่ท่าน เล่นกี่คนก็คักตัวนี้ โอ้โหพี่น้อง นี่ครับนี่ครับนี่ ก้านคอสิครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ปู่ชายสไตล์บ้านทุ่ง อ่านุ่มห้วยแถลงโคราชบ้านเองครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องสุขูสุคน สวัสดีแซมไซเสาะกุยตรบนะ อ่ามื้อนี้ปู่ชายสไตล์บ้านทุ่งกลับมา หาเลาะดักหนูคือเก่าครับ อันนี้ก็จะมาซ้ำ ไม้มืออาทิตย์ก่อนล่ะครับเนี่ย บนช่วงนี้ก็เริ่มแคบลงเรื่อยๆครับ นะหามองไปยากอยู่ ช่วงนี้ นี่มากับไอ้ไหมลพบุรีครับ โอ้ย อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แยกกัน ครับ นี่ครับบรรยากาศ ก็ฮ้อนอยู่ครับพี่น้อง ฮ้อนหลาย ตอนนี้ก็ สี่โมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยว พัก ไปใส่เลยครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นทางยางของมันครับ จักว่าจะเป็นหนูหน่อยหรือหนูใหญ่ ทางมัน นะครับทาง เลยใส่ไปนี่ ครับเห็นบ่ครับ ใส่ไป ใส่แล้วก็ปิดหัวปิดท้าย เอ้ปิดด้านข้างกับท้ายไว้ แต่ตักซียูบ่ครับ เอาถารุ่นน้ำกันครับ นี่ครับพี่น้องก็มี ขวยอยู่พี่อยู่ครับนี่ อันนี้หู มันน่าจะออกหูนี่ครับมีกัดหญ้าอยู่ นะครับมันจะออกมานี่ นะครับแต่ว่าว่างกลับ ว่างกลับไปข้างล่างครับ กับว่างประมาณ เกือบว่าไปแล้วครับ ให้มันลงมากข้างล่างครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดเวลามายามหนูแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมายามหนูน้ำกันว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับสับไม้เก่า อาทิตย์ที่แล้วครับ อ่ะยังไงก็ไปลุ้นน้ำกันด้วยครับ ไปครับพี่น้อง โอ้พี่น้องยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังเหมือนเดิม เอาไปต่อครับ พี่น้อง เอาเร็วครับพี่น้อง มุนเอเล่แล้วครับ โอ้โหเละตุ้มเป๊ะครับ นี่ครับ โอ้ย คักคือแน่เถอะ เล่นกี่คนคักตัวนี้ โอ้โหพี่น้อง แต้มแรกครับคืนนี้มาแล้วครับนี่ โอ้เปียก ขี้โคตรเต็มเลยครับ เอาเดี๋ยวเก็บก่อนครับ มีขยับมีขยับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เอาพี่น้อง เรียบร้อยสิครับ โอ้โห บ่ตายครับบ่ตาย นี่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  เดี๋ยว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  บ่ตายครับเดี๋ยวจับหางก่อนอุ้ยตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ บ่ตายครับ จับหางก่อนจับหางก่อน นี่ครับไม้ที่รีวิวให้พี่น้องเบิ้งครับ ไม้นี่แหละครับ นี่ นี่ครับนี่ครับนี่ ก้านคอสิครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องเนี่ยคืนนี้มาสรุปผลงานครับ รอบนี้ครับเนี่ยกับไอ้ไหมลพบุรีครับมื่อนี้มากันสองคนครับ มีแต่คนติดภารกิจครับ ทั้งพันวัดทั้งพันท่องใสกับ ติดภารกิจหมด ผลงานครับเนี่ยของไอ้ไหมเพิ่นได้ เจ็ดโตครับ ผู้ชายได้สองโตครับกับโตก็ไม่ได้ใส่ใกล้ๆกันครับใกล้เคียงกันหมดเลย ครับนี่ ผลงานคืนนี้ครับ หมายซ้ำครับหมายซ้ำ ซ้ำมองเก้านั่นแหละครับ แต่ยังพอมีโตอยู่ครับ นี่ครับ สำหรับคืนนี้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นยังมากันไหมครับพี่น้อง สำหรับคืนนี้ก็ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ไอ้ไหมลพบุรีและกับปู่ชายสไตล์บรรทุงครับ คืนนี้กับ ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับ มันก็บ่เช้าละเจ็ดโมงแล้วครับ แดดออกนะครับ แดดแห้ง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเก็บดักเก็บกับดักยามหนู ตอนเช้านี่ครับ จักสิหมานหรือบ่หมานนะครับ เมื่อคืนกัน ได้สองแต้มนะครับ แต่เช้านี้ครับ ไป เบิ่งน้ำกันว่าสิหมานบ่ครับ เดี๋ยวอากาศมันร้อนครับ ไปเลยครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ซื่อๆคือเก่า บ่มีหยังเกิดขึ้น อุ้ยพี่น้อง เห็นไกลๆครับ คือจังมุนเอเล่อยู่ครับ เห็นไกลๆแล้วครับ น่าจะโดนแล้วครับ น่าจะมีแต้มอยู่ครับ เอ้าหูยนั่นไงพี่น้อง เรียบร้อยครับ มุนเอเล่เลยครับหงายทองปางงาง เรียบร้อยสิครับอย่างนี้ โอ้พี่น้องโอ้โห มีแต่ใส่ใหญ่ๆอยู่ครับนี่ เละตุ่มเปะ ว้า คักขนาดนะครับ ใส่งามอยู่ครับเนี่ย ปลดก่อน นี่ครับพี่น้อง ใส่ที่สวยงาม นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้อง ว้าย นึกว่าติดบักใหญ่ครับพี่น้อง ติดบักน้อย โอ้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะปล่อยมันไป มันเป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยอยู่ดอกปล่อยอยู่ดอก อ่ะพี่น้องเดี๋ยว ปล่อยมันก่อนครับ เอ้าพี่น้อง ถืออยู่ครับ แต่บ่ใหญ่ นี่รุ่นลูก โอ้ยดี เรียบร้อยสิครับมึงหันกับลูก ปล่อยไปแล้ว อันนี้ อันนี้เรียบร้อย เอา เก็บก่อนครับ เอ้าถึก รุ่นเดียวกันนะครับพี่น้อง ถึกแต่มองเก้านั่นแหละครับนี่ โอ้แสดงว่าหมูมันมากัดอีก เนี่ย หมูมันมากัดใส่ แม่นคักๆครับเนี่ย โอ้ อะเดี๋ยวเก็บพี่น้อง พี่น้อง เห็นแต่ปลายกับ น่า น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ เอามาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง เอา เห็นโตแล้วครับเห็นโตแล้วครับ ไอ้ยา เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ น้องเฮ้ย เรียบร้อยครับนี่ครับ แต้มนี่ ใส่งามครับใส่ใหญ่ รุ่นบิ๊กไซทั้งนั้นเลยครับ มัดไว้ ไว้ ยากครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ้งหางมันมีหางใหญ่ๆอยู่ครับนี่ เอา เดี๋ยวเก็บก่อนครับ โอ้พี่น้องโดนแล้วครับ โอ้นี่ครับเป็นท้องขาวครับเดี๋ยว เป็นหนูท้องขาว อืมโดนบักท้องขาวครับ นี่ครับพี่น้อง ติดท้องขาวมา ตัวหนึ่ง ฮะเจ็บครับ ครับพี่น้องมาสรุปผลงานรอบเช้าครับ สองคนกับไอ้ไหม กับพ่อได้อยู่ครับนี่ผู้ละหาหกตัวซึ่งตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับนี่ มีทุกไส้เลย นี่ครับ โอ้ยท้องขาวก็มีแต่งามๆเลยตัวใหญ่อยู่ครับท้องขาวนี่ รุ่นกระดูกกรอบทั้งนั้น เช้านี้ก็ นี่จำนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยว จังว่ากันไม่คลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับ